สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆมาใน อี พี ที่หนึ่งร้อยแล้วนะคะพี่ๆหนึ่งศูนย์ศูนย์นะคะหนึ่งร้อยนะคะ วันนี้ช่องน้องรพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมดสามสิบรายการนะคะพี่ๆนะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะจะส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส นะคะมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อนะคะหากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะหรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง ได้เลยนะคะช่องรพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องรพีกันด้วยนะคะพี่ๆนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ <coughs> เหรียญหลวงปู่โตะนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆเตรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาให้แบบนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สองนะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงพ่ออีนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สามนะคะก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สี่นะคะพี่ๆ รายการที่สี่นะคะก็จะเป็นเหรียญหล่อชินราชเก่านะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการกันเข้ามาขอดูภาพชมกันได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ห้านะคะรายการที่ห้านะคะก็จะเป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่ๆนะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจะส่งฟรีให้ทุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีแบบ อี เอ็ม เอส เลยนะคะพี่ๆมีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่หกนะคะก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะ พระซุ้มกอนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่หกนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะพี่ๆนะถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่เก้านะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ว่าวจุฬานะคะพี่ๆนี่นะคะสามร้อยบาทจะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะจะส่งแบบไปรษณีย์ไทยแบบด่วนเลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่เก้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาวัดหนังนะคะพี่ๆนะ พระปิดตาวัดหนังนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆไปต่อกันที่รายการที่สิบเอ็ดนะคะ พี่ๆก็จะเป็นเหรียญเหรียญหน้าอาจารย์ฟั่นนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ เหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารย์รูนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบสี่นะคะพี่ๆอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องระพีด้วยนะคะ ไปกันที่รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่ๆนะ เหรียญหลวงปู่ดูนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยนะคะ พี่ๆต้องแจ้ง อี พี แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ พี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่สิบหกนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ รายการไหนไม่ชัดก็แอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆนะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่สิบแปดนะคะ ก็จะเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปทุกวิดีโอเลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหล่อหนุมานแบกแท่นนะคะพี่ๆหลวงพ่อคงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบนะคะ ก็จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟันนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ รูปหล่อหลวงปู่สุขนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสามนะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบสามนะคะก็จะเป็นเหรียญพระปิดตาวัดทองนะคะนพคุณนะคะพี่ๆนะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ไปกันต่อรายการที่ยี่สิบสี่นะคะรายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆ พระสมเด็จนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบห้านะคะก็จะเป็น ก็จะเป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ พระหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะพี่ๆนะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะสามร้อยบาททุกรายการเลยนะคะจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะพี่ๆนะ ถูกใจแล้วรีบทักรีบโทรกันเข้ามานะคะไปกันต่อรายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการที่ยี่สิบแปดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ๆด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ยี่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการที่ยี่สิบเก้านะคะก็จะเป็นพระกู่วัดตะไกรนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆแอดไลน์แจ้ง อี พี แจ้งรายการขอรูปภาพชมกันเข้ามาได้เลยนะคะไปต่อกันที่รายการที่สามสิบเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะ เหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะเรียมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สามสิบนะคะ ทั้งหมด สามสิบ รายการก็จบลงแล้วนะคะ พี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องและพี่กันได้เลยนะคะ สามร้อยบาททุกรายการจัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง หก สอง แปด สอง กันได้เลยนะคะ ช่องละพีของเก่าของสะสมยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ พี่ๆไว้เจอกัน อี พี หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
Yuk, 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 yuk.